วันนี้เราจะมาดูรถออกทริปรถดันโล
ร้อยเก้าสามเท่าเดิม
ไอโยอยู่ผมแม็กฟิล์มนะครับแล้วก็ทีมงานช่างเซมองเทพอาร์ตคองสิบสามและซอทอกี้โดดนอน
ไหนวะ
วันนี้เราจะมาดูรถออกทริปรถดันโล ดูสภาพก่อนแบบเกิดกลางมีตะกร้าหน้าและมี จับจับหลัง
เกิดจริงแบบ
ก็ เดี๋ยวอาร์ตก็จะโซโล่เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเดี๋ยวบางจะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นจังไหนตอนนี้บางเติมพลังงานก่อน
บางกินข้าวเหนียวอ่ะ
warm ก่อนนะ warm ก่อนนะ เขาบอกว่าเครื่องบล็อกนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่ที่แบบว่าเขาดีไซน์มาสำหรับรถจี๊ป วันนี้เราก็เลยได้มาถ่ายทำให้น้องๆดู
เขาคือใครเขาคือใคร
นู่นนู่นนู่นคนนู้น
อ๋อ
เออแต่ไอคนนี้เนี่ยเซียนมากเลยอยากขี่มากเลย เอารอบหนึ่งนะเอาสักรอบหนึ่ง สักรอบหนึ่งเลย เอาล่านี่อะไรวะ
ไม่รู้ทิ้งไปก่อน
ไม่ใช่ของพี่หรอก
ทำไมมันไม่เบิร์นวะ
เป็นการขี่ test แบบ
เอาคนละแบบเหรอ
ว่ารถออกทริป รถออกทริปเนี่ยมันจะต้อง
อ๋อ
test แบบไม่จอดออกนะแล้วก็ระยะทางจากตรงโน้นนะครับไปจนถึงจุดโน้นเนี่ยก็ประมาณ
เอาละไม่รู้
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร ซึ่งเดิมปกติเนี่ยเขาจะออกตรงนี้กันใช่ไหมเนี่ยนะลาด
ใช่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 
ตรงเนี้ยไปถึงสุด track อ่ะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อีเนี้ยเมื่อกี้ออกตรงนู้น ก็ตีไป หนึ่งพันหกร้อย ไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ไปยกตำแหน่งเดิมมาแหละ
อ๋อเอาระยะเอาระยะเอาระยะ
อืมเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะบางเขาทำเขาเหวี่ยงแบบใหม่มา เพื่อที่จะมาใช้กับรถในทริปก็คือไม่ใช่รถจอดออกนะฉะนั้นหัวมันก็อาจจะแบบว่า ใช้ เรื่องของการแบบขี่มาปุ๊บเชิญเกียร์ปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็ดูการ test ก็จะไม่เหมือนกับแบบที่เขาจอดออกทั่วไปแบบเป็นรถพันเมตรนะ
ส่งท้ายปีเสือ ยู เอฟ เอ ขอแจกแบบจัดหนักอย่างต่อเนื่องตลอด สาม เดือน เอาใจซี้เก่าและเพื่อนใหม่ ลุ้นรับของรางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาททุกเดือน พร้อมแจก ไอโฟน สิบสี่ ยี่สิบ เครื่องตลอดเดือน ทองคำหนัก หนึ่ง บาทจำนวน ยี่สิบ เส้น วงล้อ เอสตรอง โช้คหลังแกซี่ และของรางวัลอีกมากมาย เลือกรุ่นอะไหล่รถได้จากทุกช่างทั่วประเทศไทย เพียงแจ้งแอดมิน เริ่มต้นง่ายๆ เพียงแอดไลน์ at ยู เอฟ เอ สองสี่ เอช วี หนึ่ง สนุกแน่นอน ยู เอฟ เอ เอช วี วัน
ดูดิ วันนี้ก็เซียนเลยอ่ะ
<laughs> ของจริง กัดกรามเลย
ที่น้องๆบอกว่าให้ลุงมาทำคลิปกับสทกี้โดดนอน มา ห้าเจ็ดสี่บาทพร้อมยังวะ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเหรอทำไมวะ
ไม่มี ไม่มีตังค์จะทำเลย
ทำไมวะ
เงินเดือนหมด
เอางี้ไหม donate ไหม donate ไหม
รับโดนเลยครับ
รับ donate สทกี้โดดนอนโอนมาที่บัญชีใคร
บนบัญชี บัญชีลุงก็ได้
เอาอีกแล้วมึงยังหาเรื่องให้ลุงไอ้กี้
ผมไม่มีบัญชีดิผม
มึงนี่ อ๋อทำไมไม่ไปเปิดล่ะ
อ๋อ บัตรประชาชนหาย
นี่ไง
เฮ้ย
นี่แหละพอเองอ่ะไม่มีบัญชีปุ๊บใช่ไหมพอเวลามีคนอัดฉีดตังเองมาเองก็
เออ
วันนั้นวันนั้นโดน
โดนด่า
ไม่เอานะไม่เอานะที่หลังจะทำงี้นะไม่ดีนะ
ไปไปดีกว่าไปรับรถดีกว่าไป
ต้องไปเปิดบัญชีแล้ว
เออ
ไปรับรถดีกว่า
ไปดูรถกัน ก็ตอนนี้นะครับ รถที่วิ่ง test เนี่ยใช้กล้องสองตัว แล้วก็ GPS Q ตาหนึ่งตัวเป็น GoPro นะครับสำหรับกล้องเพื่อที่จะเช็ค GPS เนี่ยถ้าน้องๆดู ม่านม่านเมฆข้างบนนะครับเห็นไหมครับแล้วหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ยก็คือ
มืดครับ มืดมาก
ฟ้ามันปิดเนี่ยทำให้สัญญาณ GPS ของเราเนี่ย รถเนี่ยใน Q Star เนี่ยวิ่งไปสองร้อยแล้วแต่ว่า
ไอ้คันนี้มันวิ่งร้อยเก้าสิบกว่า
GPS GoPro แค่เก้าสิบ ใช่ไหม
คันนี้วิ่งสองร้อย
คันนู้นที่วิ่งร้อยเก้าสิบสามอ่ะแต่เป็น GoPro ดูดดูดออกมา
สัมภาษณ์
test ตัวหนึ่งเนี่ยคือได้ความเร็วแค่ประมาณเก้าสิบป่า
ครับ สัมภาษณ์บางให้ใหม่เมื่อกี้แต่เองไม่เปิดเสียง
ก็สำหรับคันสีขาวเมื่อกี้ที่บังปรับแก้ไขไปก็เป็นการปรับน้ำมัน
<laughs>
ใช่นิดนึง
เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างชื้นกว่าเดิม
ชื้น
แล้วก็เย็นลง นะครับก็ทำการปรับน้ำมันเข้าไป
ถ้าคนที่ test รถรู้ดีเลยถ้าหลังหลังฝนตกเนี่ย
ครับ
มัน มันจะ test รถยากนิดนึง มันจะ ความชื้นในพื้นน่ะมันสูงขึ้น
ครับซึ่งโดยปกติเราก็จะทำการลดหรือเพิ่มน้ำมันครับ
ลดหรือเพิ่ม
อย่างตอนนี้ที่เราปรับ
ที่ผมอันเนี้ยผมลด
ไป
ผมมองว่ามันหนาขึ้น
ครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะน้องๆแบบถ้าดูคลิปนี้แล้วก็จะได้รู้เรื่องของการไล่รถ บางครั้งอากาศเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องปรับน้ำมันด้วย กำลังมาแล้วรถเรากำลังมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า GPS จะขึ้นมาเท่าไหร่ หลังจากที่เราทำการปรับลดน้ำมันลงไป เสียงมันจะตึ๊บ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 
เท่าเดิมนะครับ
ยังไม่คัดคัดไว้คัดไว้
ร้อยเก้าสามเท่าเดิม มันเป็นไงรถมันตันหรือว่าไงไม่ตันหรือว่ามันยาวไป
แต่ ดูเหมือนยาวนะ
ย้าย GoPro ก่อน
แต่มันก็ไปเต็มโอ้แต่มันไม่เดินวิ่งไปต่อ
ย้ายเลยนะเปลี่ยนรถเลยนะ
ได้
ก็สำหรับ การ test คันนี้นะผมมาใช้ GoPro สองตัวนะ
GoPro ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ เพราะเราซื้อเอง
แต่รับนะ ถ้าจะสปอนเซอร์ก็รับอยู่นะ
มันดีขึ้นหรือว่า เหรอ